lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์เนื้อเรื่องเมือง Natlan ห้าจุดศูนย์ ของเกม Genshin Impact กันดีกว่า และอัปเดตสิ่งที่จะเข้ามาในเกมเรื่องของการเปิดตู้กาชาต่างๆกันด้วยนะครับผม เพราะตอนนี้ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Genshin Impact ในเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ในการอัปเดตที่หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ใช่เกนชินที่เรารู้จักกันจริงๆหรือเนี่ย โอ้โหมันเปลี่ยนเยอะเหลือเกิน ในไลฟ์ล่าสุดมีการโชว์เนื้อเรื่องของเมือง Natlan ด้วยว่าเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ซึ่งเพื่อให้เป็นการเกริ่นนำเข้าสู่เนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยคลิปนี้เราก็เลยสรุปมาให้เข้าใจง่ายๆ และอัปเดตระบบกาชาในเกมที่หลายคนเรียกได้เต็มปากว่านี่แหละความเจริญนะครับ ก็มาลองดูกันได้เลยว่าจะยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือหรือเปล่า แต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ช่อง lakoi Play ถ้าชอบติดตามคอนเทนต์แบบนี้จากเกม Genshin Impact Honkai Star Rail และ Zenless Zone Zero นะครับ และสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden Term Game มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Term Game เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ เรามาเริ่มคลิปนี้กันด้วยการพูดถึงเนื้อเรื่องของเมือง Natlan กันก่อนดีกว่านะครับ อย่างที่เรารู้คือ Natlan เป็นเมืองไฟนะครับ เมืองธาตุไฟเนอะ และถูกเรียกว่าประเทศแห่งสงคราม และความหมายของสงครามที่ว่าคืออะไร สาเหตุที่ Natlan เนี่ยถูกเรียกว่าเป็นประเทศแห่งสงคราม เพราะว่าในประวัติศาสตร์ของ Natlan นั้นเคยเผชิญวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับ เพื่อปกป้องบ้านเกิดของพวกเขาเอง พวกเขาร่วมมือกันต่อสู้กับกองกำลังต่างๆที่คิดจะรุกราน Natlan และในการต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่า ก็จะมีผู้กล้าปรากฏตัวออกมานับไม่ถ้วน เรื่องราวอันกล้าหาญที่พวกเขาทิ้งไว้ในสงครามก็ได้ถูกบันทึกไว้ โดยสลักนามโบราณไว้บนหินออบซิเดียน นามโบราณยังเป็นแนวคิดทางวัฒนธรรมที่ค่อนข้างสำคัญของ Natlan และใช้สิ่งนี้เนี่ยในการถ่ายทอดเรื่องราวและจิตวิญญาณของเหล่าผู้กล้าให้สืบต่อไปในชาว Natlan รุ่นแล้วรุ่นเล่า ชาว Natlan เนี่ยจึงเติบโตมาภายใต้การชี้นำของนามโบราณ และใช้พลังของตัวเองเพื่อสนับสนุน Natlan ให้ยืนหยัดภายใต้ภัยคุกคามครั้งใหญ่นะครับ และทุกวันนี้ระหว่างชนเผ่าทั้งหกใน Natlan เนี่ยก็ยังคงมีการแข่งขันกันอยู่ ในการแข่งขันที่จัดขึ้นที่ลานประลองเพลิงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งการแข่งขันนี้เนี่ยมันถูกเรียกว่าเป็นพิธีเลยนะ พิธีจาริกเพลิงศักดิ์สิทธิ์หวนคืน ไม่เป็นเพียงแค่บททดสอบเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็นผู้แข่งขันที่สุดเท่านั้น แต่เป็นเวทีเพื่อแสดงการเติบโตและความก้าวหน้าของทุกคนในแต่ละเผ่าด้วยนะครับ อารมณ์เหมือนเชิญตัวแทนของแต่ละเผ่ามาสู้กันนะเพื่อกระชับมิตรกัน ไม่ได้กะจะฆ่ากันให้ตายไปข้างนะ โดยรวมๆเนี่ยก็เป็นเมืองที่ดูสามัคคีกันดีนะ ซึ่งไอตัวพิธีจาริกเพลิงศักดิ์สิทธิ์หวนคืนเนี่ย นอกจากจะเป็นการคัดเลือกนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ยังมีอีกเป้าหมายหนึ่งด้วยคือการรวบรวมเปลวไฟแห่งการต่อสู้นะครับ ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมโยงกับ พี วี ของเมืองไฟอันแรก มันจะมีฉากที่มาวุยกะเนี่ยหันไปมองดวงไฟที่มีทั้งหมดหกอัน ขอเพียงเพลิงศักดิ์สิทธิ์อันนี้เนี่ยไม่ดับลงไป และแลนก็จะไม่มีวันถูกอบิสรุกราน เพราะภายใต้การร่วมแรงร่วมใจกันของเทพแห่งไฟ และเหล่าผู้กล้าของเผ่า เขาก็สามารถขับไล่อบิสออกไปได้นะครับ เทพไฟรุ่นนี้เนี่ยก็เอาชนะอย่างขาดลอย แบบไม่มีข้อกังขาอะไรเลย สรุปคือเมือง Natlan ในอดีตเนี่ยจนถึงปัจจุบันเคยถูกอบิสรุกรานอย่างหนัก จนต้องหาวิธีแก้ไขก็คือการจัดพิธีนี้แหละ เพื่อรวบรวมเปลวไฟแห่งการต่อสู้ เป็นไปได้ว่าไอ้ตัวของเพลิงศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Natlan เนี่ยหยุดยั้งและชนะ Abyss ที่จะมารุกรานที่เมืองได้นะครับ ซึ่งใน พี วี เนี่ยมันก็จะมีการกล่าวถึงอาณาจักรราตรีด้วย ว่าพวก Abyss เนี่ยได้เข้ามานี้แล้ว เพราะมันสามารถอ่านความทรงจำของดินแดนแห่งนี้ได้ตลอดเวลา มีเพียงที่ต้องเอาชนะพวก Abyss เหล่านี้ให้ได้เท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ในการฟื้นคืนชีพ ซึ่งถ้าล้มเหลวเนี่ยไม่เพียงแต่ต้องตาย แต่นามโบราณก็จะแตกสลาย และไม่สามารถสืบทอดได้อีกต่อไป ก็เป็นไปได้ว่าพวก Abyss อาจจะถูกผนึกอยู่ในดินแดนแห่งนี้ก็ได้นะครับ แล้วรอวันที่พวกมันจะหลุดออกมาสู่โลกภายนอก ในตอนนั้นเองก็จะอาจจะเห็นสงครามครั้งใหญ่ กับพวก Abyss ก็เป็นไปได้ แล้วก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับบทสัมภาษณ์ของทีมงานที่เขาได้บอกว่านักเดินทางเนี่ยในตอนแรกสุดเนี่ยจะไม่สามารถปลุกพลังธาตุไฟได้ ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องแน่นอนกับวิกฤตต่างๆที่ Natlan เผชิญอยู่ในตอนนี้ เพราะโดยปกติเนี่ยเราไปเมืองใหม่ปุ๊บเราจะเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุนั้นได้เลยนะครับ แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นธาตุไฟได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไร วงเล็บไม่น่าจะเป็นเพราะว่าออกแบบนักเดินทางไฟยังไม่เสร็จหรอกนะ <laughs> อีกคีย์หลักสำคัญอันหนึ่งที่เราได้รู้ผ่านตัวทีวีคือมาฮุยกาเนี่ยได้บอกไว้ว่า Natlan กำลังถูกทำลายล้าง และอายุขัยของมันก็อาจจะไม่เหลือถึงหนึ่งปีด้วย คือวิกฤตเยอะจัดนะครับ น่าจะเป็นเรานี่แหละต้องมากอบกู้บ้านเมืองให้กับเทพอีกละ และเมือง Natlan นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพด้วยนะครับในตอนที่พี่เดนเนี่ยทิ้งปริศนาไว้ว่า ผู้แพ้จะกลายเป็นเถ้าถ่านของสงคราม และผู้ชนะจะจุดไฟขึ้นมาอีกครั้งอ่าจากบทสัมภาษณ์ในทีมงานเขาได้บอกเกี่ยวกับประเด็นนี้ไว้ว่า การที่ตัวละครบางตัวนั้นจะฟื้นคืนชีพได้ ในประเทศแห่งสงคราม ก็ต้องมาพร้อมการเสียสละ และความตายก็ไม่สามารถย้อนคืนได้ง่ายๆ การเสียสละของ Natlan ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการต่อสู้ของเหล่าผู้กล้าได้ พวกเขาน่าจะสู้ต่อไปจนกว่าสงครามจะสิ้นสุดอย่างสมบูรณ์นะครับ และมีการกล่าวถึงเรื่องคืนประกายด้วย ว่ามันเป็นเหมือนกลไกอะไรสักอย่างใน Natlan แต่ทีมงานขออุบไว้ก่อน ถ้าเราเนี่ยคืนประกายจะเกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนชีพก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละต้องมาดูกันว่ามีตัวละครตายจริงๆหรือเปล่านะแล้วตัวไหนที่ตายไปเนี่ยจะฟื้นคืนชีพมาอย่างไรนะฮะโอ้โห นอกจากนี้วิธีการของการใช้ไฟในเมือง Natlan จะแตกต่างจากเมืองอื่นๆนะครับเพราะ Natlan เนี่ยมีวัตถุที่เรียกว่าโฟจิสตันกระจายอยู่ไปทั่ว ซึ่งโฟจิสตันเนี่ยจะมีรูปร่างแตกต่างกันไป แต่ละชนิดก็ใช้ประโยชน์เฉพาะตัวได้ เป็นรูปแบบของธาตุไฟระดับสูงที่พบได้เฉพาะ Natlan เท่านั้นนะครับ จากตัวอย่างในเกมก็มีการโชว์รูปแบบการใช้งานให้ได้ดูกัน เช่น ใช้เป็นแหล่งพลังงาน ใช้ในการต่อสู้ หรืออย่างเช่นในสิ่งก่อสร้างหลักใน Natlan น่ะก็สมเป็นเมืองแห่งไฟจริงๆนะฮะ ต่อมาเนี่ยเป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะ ตัวละครใน Natlan เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลายตัวเลยมีรอยสักเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน มันถูกเรียกว่าพรวิญญาณราตรี ตัวละครของ Natlan เนี่ยจะใช้สถานะที่เรียกว่าพรวิญญาณราตรีเพื่อแสดงพลังในการต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งมันจะถูกกระตุ้นผ่านพิธีกรรมที่เราเรียกว่าตราสลักโฟจิสตัน ด้วยพิธีกรรมโบราณนี้เนี่ยผู้ครอบครอง vision ใน Natlan ไม่เพียงแต่สามารถสื่อสารกับวายบของชนเผ่าและกระแสพลังได้เท่านั้น ยังเสริมพลังให้ตัวเองผ่านพิธีกรรมนี้ได้อีกด้วย ซึ่งตัวของพรวิญญาณราตรีเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรเฉพาะเมืองอะน่าจะคล้ายๆกับพลังปฐมภูมิของเมืองฟอนเทนนั่นแหละ และตัวของวายบเนี่ยก็เป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์หรือเป็นเหมือนผู้บัญชาการแต่ละเผ่าเลยก็ว่าได้นะครับที่คนใน Natlan เนี่ยศรัทธานั่นเอง แล้วมาพูดถึงเทพไฟกันหน่อยดีกว่านะครับจากปากของทีมงานเนี่ยได้บอกไว้ว่าเทพไฟเนี่ยมีความมั่นใจดั่งราชินีที่สอดคล้องกับความแข็งแกร่งของเธอพูดง่ายคือเธอเป็นผู้นำของชาว Natlan เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดานักรบทั้งหมดของ Natlan นะครับ เทพแห่งไฟเนี่ยนำนักรบของ Natlan ไปเผชิญกับสงครามนับไม่ถ้วน และได้รับชัยชนะมานับครั้งไม่ถ้วนเช่นกัน ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับศัตรูแบบไหน เปลวไฟของเทพก็ไม่เคยหรี่ลงไปเลยสักนิด โอ้โห ปลุกพลังสุดๆนะ และเรื่องสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเกี่ยวกับเทพไฟเนี่ยคือใน พี วี ฉากสุดท้ายนะครับที่หลายคนเนี่ยตื่นเต้นกันมาก คือมันมีฉากที่เทพไฟมาฮุยกะได้สู้กับ the captain นะครับเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกๆเลยนะที่ได้เห็นตัวละครที่สเกลพลังสูงมากอันดับต้นๆของเกมเนี่ยมาสู้กัน ส่วนเหตุผลที่ต้องสู้กันเนี่ยอย่างแรกคือมันเกี่ยวกับคืนประกายแหละและอย่างที่สองก็น่าจะเป็นโนซิสนะ แต่ตรงๆจากคำพูดเทพไฟเนี่ยก็ดูเหมือนเธอจะไม่ได้รู้เรื่องโนซิสด้วยเลยอันนี้แปลกมาก ซึ่งโอเคสุดท้ายก็ต้องไปรอดูในเกมอีกทีนะครับใน พี วี เนี่ย ก็มีการโชว์พลังอาวุธที่มาฮุยกะและ the captain ใช้ในการต่อสู้ด้วย อย่างมาฮุยกะในอาวุธที่เราเห็นเธอใช้คือดาบใหญ่ ซึ่งตอนเราเข้าเกมจริงๆเนี่ยก็น่าจะใช้ดาบใหญ่นี่แหละเป็นอาวุธประจำตัวนะ แล้วก็มีฉากที่ใช้พลังที่ผมของเธอเปลี่ยนไปด้วยนะ เป็นเหมือนเปลวไฟบนหัว ไม่แน่ก็จะอาจจะเป็นความสามารถตอนเข้ามาในเกมจริงก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ ส่วน the captain อาวุธที่ใช้เป็นดาบเล็กนะ ก็หลายคนบอกว่าเล็กไปหน่อยไหมอะไรเงี้ย และธาตุที่เขาใช้ออกมาเนี่ยเป็นน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นก็ยืนพื้นได้เลยว่ามีพลังของธาตุน้ำแข็งแล้วแน่นอนหนึ่งธาตุ แต่อีกธาตุเนี่ยไม่รู้ว่าธาตุอะไรนะ เพราะอย่าลืมว่าผู้บริหารฟาตุยแต่ละคนก็สามารถมีพลังสองธาตุได้ จากเวอร์ชั่นและเนตรมารนั่นเอง เช่นชายเนี่ยก็เป็นน้ำใช่ไหมเป็นหลัก แล้วก็มีไฟฟ้าเป็นเนตรมารซินโดราก็เป็นไฟกับน้ำแข็ง แล้วก็มีอเล็กซิโนที่เป็นธาตุไฟธาตุเดียวไปเลยนะธาตุเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น the captain เนี่ยก็เป็นได้ทั้งสองอย่างเลย และนอกจากนี้ในตัวอย่างนี้เนี่ยเรายังได้รับการยืนยันแล้วด้วยว่า the captain คือผู้บริหารอันดับหนึ่งของฟาตุยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับหลังจากปล่อยให้ผู้เล่นมโนกันอย่างยาวนาน แล้วมันเคยมีประเด็นที่เคยเถียงกันว่าตัวของมาฮุยกาเนี่ยเป็นเทพไฟจริงไหมหรือไม่ใช่เทพไฟหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นเทพไฟจริงๆนะครับแต่ไม่ใช่รุ่นแรกนะ เป็นเทพไฟรุ่นหลังจากปากทีมงานเลย เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนแล้วสำหรับเรื่องนี้นะฮะ โอเค แล้วไหนๆพูดถึง patch ห้าจุดศูนย์เนี่ยเราอัปเดตข้อมูลตัวละครกันสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือตัวละครใหม่ของเมือง Natlan ที่จะเข้ามาใน patch ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวแรกครับที่ทางเกมได้โชว์มาคือน้อง kachina ตัวละครธาตุหินสี่ดาวที่สายสำรวจบอกเลยว่าถูกใจสิ่งนี้ เพราะน้องมี skill ธาตุที่สามารถเรียกลูกข่างสะเทือนฟ้าออกมาใช้งานในรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบได้นะครับ ตัวอย่างเช่น การขี่ลูกข่างสะเทือนฟ้าเออเฮ้ยเป็นไง สามารถใช้มันเพื่อเคลื่อนที่และปีนกำแพงได้อย่างรวดเร็วนะครับ คือสะดวกจัดๆเลย ซายุเย่หลานสายวิ่งเนี่ยบอกเลยมีสิทธิ์ตกงานนะ และลูกข่างเลยใช้โจมตีศัตรูได้ด้วย ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยน้องจะสร้างอาณาเขตที่คล้ายกับไซต์ก่อสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ และน้องเนี่ยก็ยังมี skill ที่สามารถแสดงตำแหน่งของพิเศษของ Natlan บน minimap และตอนเก็บของเนี่ยก็ช่วย re stamina ให้เร็วขึ้นด้วย ก็ดูเหมือนจะเป็นสายสำรวจเลยแหละ ให้คนที่มาเมือง Natlan เนี่ยจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเนี่ยสำรวจเมืองสำรวจทวีปได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตัวนี้เขาแจกฟรีเลยนะครับ ทั้งเก็บของง่าย เดินทางสะดวก เล่นเนื้อเรื่องก็ได้มาเล่นได้มาปั้นเข้าทีมได้เลยนะครับ ตัวต่อมาคือน้อง Mualani หรือน้องที่ขี่ฉลาม ตัวละครห้าดาวท่าน้ำใช้สื่อเวทเป็นอาวุธ น้องมี skill ที่เรียกว่ากระดานฉลามโต้คลื่น เมื่อกดใช้สามารถเคลื่อนที่บนผิวดิน และผิวน้ำได้อย่างรวดเร็วมากๆ และมีการทำสัญลักษณ์และกัดศัตรูได้ด้วยนะครับ คือเอาฉลามกัดศัตรูได้เป็นไง โอ้โห แล้วถ้าโจมตีปกติของน้องเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ เหมือนเอาลูกโป่งน้ำปาใส่ศัตรู และมีการเอาฉลามฟาดด้วย ทีนี้ถ้าไม่ตายเนี่ย Mualani เนี่ยเธอใช้ missile ฉลามขนาดใหญ่พิเศษออกมาแล้วก็มีเหมือนกราฟฟิตี้สีสันสดใส พูดถึงอันนี้เนี่ยดีไซน์ของเกนชินแผ่นนี้เนี่ยดูต่างไปเลยนะ ดูมีความน่ารักมากขึ้น มีสไตล์แบบหลุดออกมาจากเกนชินเวอร์ชันเก่าๆเลยนะ พวกตัวละครนี้ก็ดูสะท้อนออกมาได้เช่นกัน ความสามารถของ skill ท่าเนี่ยนอกเหนือจากไปมาระหว่างศัตรูในการต่อสู้แล้วไอกระดานฉลามโต้คลื่นเนี่ยมันยังสามารถช่วยให้เราเดินทางไปยังสถานที่พิเศษได้อย่างอิสระอีกด้วย จากในคลิปเนี่ยเหมือนเล่นสไลเดอร์ในสวนน้ำเลยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ที่ไหนบ้าง อาจจะเป็นแค่บางจุดเท่านั้นในของ Natlan นะฮะ และตัวสุดท้ายก็คือคินิชนั่นเองนะครับ เพราะหนุ่มที่คอมมูไทยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนกับพีเสดิร์ดซึ่งซึ่งก็เหมือนจริงๆนะเป็นตัวละครธาตุไม้นะ และ skill ธาตุของคินิชเนี่ยก็ใช้สำรวจได้ดีอีกแล้ว คือผมมาเต็มตัวกันเลยนะ คือสำรวจได้ทุกตัวเลยนะ ก็คืออารมณ์เหมือนยิงตะขอไปกลางอากาศ เพื่อจะเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ และยิงศัตรูได้ด้วย มันเหมือนจะตรึงตัวดักศัตรูเอาไว้ และมีการปล่อยการโจมตีบางอย่างออกไปนะ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยคินิชก็จะมีมังกรศักดิ์สิทธิ์อาจอที่ดูดุร้ายอยู่ข้างเขา แล้วก็ปล่อยพลังมังกรออกมาพ่นลมปราณออกมาใส่ศัตรูตรงหน้าได้ ซึ่งก็ดูน่าเล่นมากๆสำหรับตัวนี้ แล้วเมื่อเก็บของมีการทำให้วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะฮะ ซึ่งก็ดูจงใจแหละที่ทางเกมปล่อยตัวละครที่มันเน้นสำรวจได้เอามาขายก่อน เพื่อทำให้คนเนี่ยสำรวจทวีปได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าสำรวจแบบช้าๆต้องมานั่งปีนป่ายนู่นนั่นเนี่ยไม่ทันเกมแล้ว อันนั้นคือเมืองมอนสเตดย้อนกลับไป สมัยนี้เนี่ยต้องมีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นปั๊บเดียวไปถึงเนี่ย ก็จะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ ซึ่งโดยสรุปเนี่ยที่พูดไป Mualani และตัวสีดาว kachina ก็จะเข้ามาในตู้ของครึ่งแรกเลยนะครับ และมี rerun kazuha ด้วยนะ แล้วก็ตู้ครึ่งหลังเลยก็เป็นคินิช แล้วก็ rerun raiden shogun นั่นเอง เพราะฉะนั้นดูจาก line up ตัวละครแล้วโหมีเสียเงินแน่ๆนะครับ ตัว rerun นี่ top tier ทั้งสองตัวด้วยนะ และคอนเทนต์สุดท้ายของคลิปนี้ เราอัปเดตระบบกาชาสักหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรใหม่บ้างใน ห้าจุดศูนย์ นะ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่องทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวเราทำแยกให้อีกคลิปหนึ่งอ่าอันดับแรกที่อยากพูดถึงคือ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีวันนี้หลังจากเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ยาวนานตั้งแต่เกมเปิดคือนะ มีการแจกตัวละครห้าดาวฟรีเกิดขึ้นแล้วนะ ถึงแม้จะแจกตัวหลุด rate ก็ตาม แล้วผมก็ไม่ได้ต้องการตัวหลุด rate เพิ่มแต่มันก็ยังดีกว่าไม่แจกนะ คืออย่างน้อยไอดีใหม่ๆหรือผู้เล่นบางคนที่ขาดตัวหลุด rate บางตัวเนี่ยก็จะมีโอกาสได้จริงจังเลยแหละ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกเวอร์ชันที่มีการฉลองครบรอบ จะสามารถได้ตัวละครห้าดาวฟรีที่เป็นตัวสายหลุด rate นะหนึ่งครั้งนั่นเองนะฮะ นี่แหละเกมที่รักเราแหมถึงแม้จะมาช้าหน่อยแต่ก็ดีกว่าไม่มานะฮะ แต่เนี่ยดูจะเป็นประโยชน์กับ ไอ ดี ใหม่ๆมากกว่า ไอ ดี เก่าๆนะ เพราะ ไอ ดี เก่าๆผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันมีตัวหลุด rate แบบแทบแทบจะครบแล้วอะเนาะ ทีนี้สองต่อมาก็คือเป็นระบบตู้อาวุธ มีขีดจำกัดสูงสุดของค่าชะตาการกำหนดอาวุธเนี่ยลดลงจากสองเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับเคยง่ายคือตู้อาวุธเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันก็เป็นตู้ที่โคตรไม่น่าเปิดคือมันตู้เกนชินมันจะมีอาวุธห้าดาวสองชิ้นถูกไหมคือถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยเป็น Star Rail หรือไอโซนซีโร่เนี่ย มันมันรู้แนวแล้วมันเป็นอาวุธอันเดียวไปเลยคือถ้าเกิดหลุด rate อีกครั้งหนึ่งก็ได้เลยแต่ของเกนชินเนี่ยมันเป็นอาวุธสองชิ้นแปลว่าต่อให้ไม่หลุด rate อ่ะมันมีสิทธิ์จะวืดอยู่ดีเป็นเป็นอาวุธหน้าตู้อีกชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ขีดจำกัดค่าชะตาเนี่ยก่อนหน้านี้มันเป็นสองอันเท่ากับว่ามันหลุด rate ได้มากสุดสองครั้งกว่าจะได้ของที่อยากได้คือได้ครั้งที่สามเลยอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าต่อให้ไม่หลุด rate แต่ก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ดีนึกออกไหมเพราะฉะนั้นตู้อาวุธเกนชินเนี่ยโคตรแพงเป็นตู้ที่แพงมากๆไม่คุ้มเลยในการเปิดนะ สายฟรีสายเติมน้อยที่โคตรไม่ควรเปิดแต่ว่าแต่ว่าพอมันเปลี่ยนเป็น patch เนี่ย มันก็จะมีค่าชะตาลดลงก็คือถ้าเราหลุด rate หรือ ไม่ได้ชิ้นที่ต้องการในรอบหนึ่งอ่ะอีกรอบหนึ่งการันตีได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดีขึ้นเยอะมากสำหรับสำหรับสายที่แบบอยากเปิดอาวุธอย่างเงี้ยคือโอเคอย่างน้อยมันก็แบบสองได้หนึ่งอ่ะดีกว่าแบบสามได้หนึ่งถูกไหมดีกว่าเยอะเลยแหละนะฮะสำหรับตู้อาวุธนะซึ่งผมว่ามันขายไม่ค่อยดีนะตู้อาวุธมันก็เลยต้องปรับ <laughs> คือไม่ปรับไม่ได้ผมว่า rate ตู้อาวุธน่าเกลียดเกินไปกับการที่มันมีสองชิ้นที่ต่อให้ไม่หลุด rate มันก็วืดได้อยู่ดีนะ แล้วก็อ่ามาถึงอย่างที่สามก็คือ โอกาสหลุด rate ตัวละครก็น้อยลงเช่นกันนะครับเขาเรียกกลไกใหม่นี้ว่าคว้าแสงดาวนะแต่จริงๆสุดท้ายเนี่ยมันก็มันแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นิดนึงแหละคือตัวละครเนี่ยมันก็มีโอกาสหลุด rate เนาะเวลาหลุด rate ปุ๊บโอเคห้าสิบ ห้าสิบก็คือถ้าเราการันตีเราได้แน่นอนแต่ถ้าเราไม่มีการันตีเนี่ยห้าสิบคือได้ตรงตัวหน้าตู้ส่วนนี้ห้าสิบคือหลุดทีเนี้ยไอไอคว้าแสงดาวเนี่ยมันบอกว่าเวลาเราสุ่มไปเจอห้าสิบหลุดเนี่ยมันจะมีเหมือนก๊อกที่สองอีกก๊อกหนึ่งที่มันมีโอกาสกลับมาได้แล้วก็มีโอกาสหลุดอยู่ดีซึ่งโอกาสกลับมาได้เนี่ยมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เราเนี่ยเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยโดยกลมๆนะส่วนโอกาสหลุด rate เนี่ยลดเหลือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าดีไหมจริงๆดีมากนะคือสำหรับคนที่แบบอ่ะอย่างเช่นจะเปิด ซี หก เนี่ยผมคิดว่าประหยัดขึ้นแน่ๆคือโอกาสได้จาก ห้าสิบเป็น ห้าสิบห้า เนี่ยมัน มันดูเหมือนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่พอมันเยอะๆมันมีผลนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสุดท้ายมันอาจจะเกลือเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่ามีก็ดีกว่าไม่มีนะ และนี่ก็คือการเปลี่ยนระบบการเปิดกาชาใน patch ห้าจุดศูนย์ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเยี่ยมนะเยี่ยมทุกอันนะแล้วก็มีระบบอื่นอีกเยอะเลยที่เปลี่ยนเช่นการฟาร์ม Artifact การเลื่อนขั้นโลกนะซึ่งอ่าเป็นสิ่งที่เราร้องขอมาในคลิปก่อนหน้านี้โอ้ผมชอบมากเลยมันตรงมากกับที่ผมขอไปซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสรุปการเปลี่ยนระบบอื่นๆให้ในอีกคลิปหนึ่งแยกไปแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยก็จัดเต็มทั้งเนื้อหาในเรื่องในเกมในการเปิดกาชาและตัวละครใหม่ซึ่งโดยรวมๆใน lakoi ก็บอกเลยว่ารอเลยนะรอ patch ใหม่เลยนะก็จะต้องเล่นแน่ๆนะถึงแม้เราจะดองทุกอย่างมานานแต่ว่าดูแล้วเนี่ยเกมมันจริงใจดีนะก็ต้องลองสักหน่อยให้โอกาสดูอีกทีนึงเราจะกลับมายาวๆใน patch ห้าจุดศูนย์ได้หรือไม่ก็มาดูกันนะฮะแต่ยังไงก็ต้องมาเล่นเนื้อเรื่องอ่ะคือเนื้อเรื่องมันมัน peak แน่ๆนะมัน peak ขึ้นเรื่อยๆทุกเมืองเลยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นยุคสมัยแห่ง Genshin Impact จะกลับมานะติดตามดูกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะ แล้วก็อยากให้แลกเปลี่ยนกันนะคิดเห็นยังไงกับเนื้อเรื่องกับอะไรต่างๆใน patch ใหม่ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้กับ lakoi และชาว lakoi Play ทุกท่านเลยนะครับ ใครที่ไม่ได้กด sub เนี่ยก็ฝากกด subscribe ช่องไว้กันด้วยนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ และ lakoi ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย